สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนาผลมดค่ะ ตำแหน่ง อาร์ ซี RTG ค่ะ เป็นพนักงานขับเครื่องมือ RTG มา ห้า ปีแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนพพล ทรัพย์สิริ ทำงานตำแหน่ง อาร์ ซี RTG มา ห้า ปีแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมอำพลบัวโทนนะครับ ตำแหน่ง Operation Supervisor นะครับ ก็ทำงานที่นี่มา สิบหก ปีครับ
เวลามีรถเข้ามารับตู้ส่งตู้ระบบ N-Gen จะอ่าน อาร์ เอฟ ไอ ดี และก็ตรวจสอบข้อมูลพร้อมส่งคิวงานให้กับ RTG ยกตู้สินค้าในลานค่ะ พร้อมกันนี้ระบบ N-Gen ส่งคิวงานให้กับผู้ควบคุม เพื่อให้พนักงานควบคุมการยกตู้วางตู้บนหางลากใช้เวลาสั้นมากค่ะ
ระบบ N-Gen จะส่งคิวงานให้พนักงานบนห้องควบคุม พร้อมกับแสดงข้อมูลเบอร์ตู้ ขนาดตู้ ทะเบียนรถหัวลาก บนหน้าจอของพนักงาน ซึ่งพนักงานสามารถตรวจสอบข้อมูลให้ตรงกับกล้อง ซี ซี ที วี ครับ ตอนเรายกตู้ก็มีระบบอัตโนมัติหลายระบบมาช่วยครับ เราทำหน้าที่จับยกตู้ให้ถึงระยะความสูงที่ปลอดภัย หลังจากนั้นระบบอัตโนมัติก็จะนำตู้ไปวางในลานเองอย่างปลอดภัยครับ
ที่ Terminal D ของเรานะครับ มีการบริหารจัดการขั้นตอนการรับส่งตู้สินค้าที่มีความยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพ ด้วยระบบปฏิบัติการ N-Gen และอุปกรณ์ที่ทันสมัย เรามีปั้นจั่นยกตู้สินค้าในลานควบคุมระยะไกล ยี่สิบแปด คัน ปฏิบัติการลานตู้สินค้า ยี่สิบ บล็อกนะครับ ระบบอุปกรณ์ยกขนตู้สินค้าที่นี่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพนักงานของเรานะครับ ได้รับการอบรมมีประสบการณ์สูง ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าได้รับการดูแลอย่างดี และไม่มีความเสียหายครับ